สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีโอกาสได้เดินทาง มาตามถนนมิตรภาพขากลับจากอุดรธานีจะเข้าเขตจังหวัดขอนแก่นนะครับก็จะผ่านอำเภอหนึ่งซึ่งเป็นต้นตำรับของไก่ย่างที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยนะครับ จะเห็นร้านไก่ย่างเรียงรายตามทั้งสองข้างทางนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมแวะดูกันเลย
ครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาแวะ กินไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างที่ขึ้นชื่ออีก แห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ไก่ย่างนี่ก็คือไก่ย่างเขาสวนกวางครับ วันนี้มีโอกาสได้ ผ่านมาทางมาทำธุระที่จังหวัดอุดรธานีครับ ก็ได้มาแวะ อำเภอเขาสวนกวางนะครับ หลายสูตรหลายเจ้าเหมือนกันนะครับ ในประเทศไทยแต่ว่าที่เรารู้จักอย่างนึงคือไก่ย่างเขาสวนกวางครับวันนี้เรามาถึงแหล่ง ต้นตำรับครับไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ สูตรพิเศษครับไก่ย่างเขาสวนกวาง สั่งซับก็ได้บ่ครับบ่ซับก็ได้บ่ครับ เป็นไม้ก็ได้ นี่เรามาแวะซื้อนะครับวันนี้ไม่ได้นั่งทานครับไก่ย่างเขาสวนกวางเป็นอำเภอเขาสวนกวางบ่
120เอ้ย140 ให้สองใบ
รสชาตินะครับ จะเป็นยังไงเราจะไปพิสูจน์กันนะครับไก่ย่างเขาสวนกวาง
ค่ะ
ขอสัมผัสนิดนึงสงสัยว่าเวลาเอาไปกินไก่ย่างเขาสวนกวางอยู่ต่างจังหวัดนี่มันสิคือกันกับอยู่นี่บ่
โอ้กะสิสูตรคือกันตัวค่ะ
รถ
เขาจังสิใส่ชื่อมาจังซั่น
บ่ เป็นร้านไหนเป็นต้นตำรับไปส่งในต่างจังหวัดมีร้านเป็นผู้ส่งบ่
ก็มีอยู่ค่ะร้านที่เขาเฮ็ดส่งก็มี
แม่นบ่ โอ้บ่เฮ็ดส่งก็มีใส่ซื้อนี่มันบ่
จ้าแม่น จ้า
แต่ว่าเฮาขายอยู่นี่เฮาบ่ต้องไปขอลิขสิทธิ์หยังบ่
บ่จ้าบ่
เฮามาตั้งขายเนี่ยบ่ได้ไปขอลิขสิทธิ์
จ้า
เฮาก็ตั้งเฮาเลย
แม่น
ก็เป็นไก่ย่างแต่ว่าเฮาก็เป็นซื้อของเฮาเองมันบ่
จ้า
ซื้อร้านเฮาต่างหากเนาะ
แม่น
อันนี้ซื้อร้านนะครับนี่
ร้านกอไก่ค่ะ
ร้านกอไก่อยู่ติดถนนมิตรภาพเนาะ
จ้า จ้า
มิตรภาพทางไปอุดรเนาะขอนแก่นอุดรธานี
จ้า ทางไปขอนแก่น
จะเข้าขอนแก่นเนาะมาจากอุดรธานีต้นตำรับของไก่ย่างเขาสวนกวางมันบ่ต้องมาอำเภอเขาสวนกวางเนาะ
จ้า จ้า แม่นแม่นค่ะ
<laughs> เขาอำเภอเขาสวนกวางตัวเท่าไหร่ครับไก่
120ค่ะ
อ้าวตัวละ120ก็บ่แพงเนาะ
จ้า
ก็เลยว่าแต่ละร้านนี่สิรสชาติคือกันบ่นี่
อันกะสิบ่คือปานใดดอกเพราะว่าแต่ละต่างคนก็ต่างมักเนาะ
หรือแล้วแต่สูตร โอ้ อ๋อ
กะสิแตกต่างกันจักหน่อยจ้า
เฮามาของเฮาเอง อ๋อบ่แม่นว่ามันเจ้าเดียวเฮ็ดแล้วมาแบ่งขายนำกันบ่แม่นเนาะแต่ละร้านก็มีสูตรด้วยกันเนาะ
บ่จ้า แม่น
แต่ว่าชื่อว่าไก่ย่างเขาสวนกวาง
ก็คือสูตรคล้ายๆกันไก่พันธุ์เดียวกันจั่งซี้
อ๋อ อ๋อ
จ้า
สังเกตว่าไก่เนี่ยขนาดใกล้ๆกันเนาะไก่ขนาดโตใกล้เคียงกันแสดงว่าไม่น่าจะมาจากฟาร์มที่เขาเลี้ยงให้มัน
แม่นค่ะ จ้า ก็คือมาตรฐานก็ต้องใส่ไก่ส่ำนี้ไหมค่ะใหญ่กว่านี้ก็บ่แซ่บ
ขนาดเดียวกัน ครับครับครับแม่น
จ้า จ้า
สังเกต ไก่เนี่ยจะเพชรบ่คือกันแม่นบ่ครับถ้าเป็นไก่ย่างวิเชียรบุรีสิจะคือกัน
บ่ค่ะ
บ่คือเนาะ
ไก่วิเชียรสิเป็นอีกพันธุ์หนึ่ง
เป็นคนละพันธุ์บ่ครับ
แม่นค่ะสูตรก็คนละอย่าง
อันนี้ไก่ย่างเขาเป็นคนละตัวคนละแบบ
แม่นค่ะ
การเอาไม้ใส่กันคือกันบ่นี่
บ่คือ
ลักษณะก็บ่คือกัน
แม่นค่ะ
การปิ้งเนาะไปเบิ่งครับพี่น้อง
จ้า <laughs>
มาบอกสู่ฟังเนี่ย <laughs> มาแวะอุดหนุนน้ำก็เลยสอบถามสงสัยนะครับ
จ้า
เอามาเบิ่งครับพี่น้องดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆ
อันไก่วิเชียรนี่เพิ่นสิเป็นไก่เนื้อหลายๆเนาะค่ะมันหลายๆอันนี้ของเฮามันสิคือไก่บ้าน
เป็นไก่พันธุ์อยู่แต่ว่าตัวบ่ใหญ่เนาะ
จ้า แม่นมันเป็น
ลักษณะประมาณน้ำหนักก็สิใกล้เคียงกันเนาะ
คล้ายๆไก่บ้าน จ้า
สังเกตลักษณะการเสียบไม้ก็ไม่เหมือนกันเนาะ
บ่คือค่ะบ่คือ
ไก่ย่างวิเชียรบุรีเสียบ่
เพิ่นสิเอาดากลงเนาะ
ได้เสียบแนวนี่เด้ แมน
แม่นบ่เห็นสองไม้เนาะที่เห็นน่ะ
แมนครับ
เพิ่นเสียบสองทาง
จะเสียบไปทางอีกแบบนึงเนาะจะเสียบไปทางนี้เนาะ
จ้า แม่นจ้าของเฮามันสิเสียบ
จะเสียบไปทางจากหัวกับหางไป ง่าไปทางกันแต่เฮานี่กลางออกเป็นตัวเป็นบ่
แม่นค่ะกลาง
อันนี้ครับนี่คือลักษณะของไก่ย่างเขาสวนกวาง
ไก่วิเชียรบ่มีหัวบ่เคยเห็นบ่ค่ะ
บ่
บ่มีหัวค่ะ
มี แมนครับอีกที่แตกต่างกันอย่างหนึ่งเนาะ
บ่มีหัวบ่มีตีนเด้ที่เห็นน่ะ
แมนครับ
จ้ะอันนี้มีหมดบ่มีแต่เครื่องใน
ไก่ย่างวิเชียรบุรีเนี่ยจะอีกแบบหนึ่งเนาะ
จ้ะ
อันนี้ไก่ย่างเขาสวนกวางเพราะว่าก็ไปกินอยู่น้ำต่างจังหวัดเนาะก็บอกว่าไก่ย่างเขาสวนกวางอะนะ
จ้ะ ต้องลองซิมเบิ่ง <laughs>
<laughs> ก็เลยสงสัยพอดีมาธุระทางอุดรธานีมื้อนี้ก็เลยมาแวะอยู่อำเภอเขาสวนกวางเป็นต้นตำรับว่าไงเนาะต้นตำรับของเรื่องของไก่ย่างอีกสูตรหนึ่ง
จ้ะ จ้า จ้า จ้า
ของประเทศไทยนะครับพี่น้องถ้าสนใจก็ถ้ามีธุระหรือว่าตั้งใจอยากมากินพิสูจน์ความแซ่บของไก่ย่างเขาสวนกวางต้องมาที่อำเภอเขาสวนกวางครับพี่น้องอยู่
แม่นแม่น แซ่บปานใด <laughs> เขาสวนกวาง จ้า
ถนนมิตรภาพนะครับระหว่างจังหวัดอุดรธานีกับจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะพี่น้องกับบ่ไก่มาจิ้มต้นตำรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาพิสูจน์ฮอดหม่องครับอันนี้คือร้านขอโฆษณาร้านนิดนึง
จ้าทายเลยค่ะจ้า
ร้านกอไก่ไก่ย่างเขาสวนกวางเนาะ
จ้า
ครับครับจากเจ้าของคนกใจดีนะครับ สับไก่ให้พร้อม
ต้องไปซิมเบิ่งค่ะ
<laughs> ให้ซิมมึงแล้วเอาแล้วเหรอครับเอาแล้ว
แซ่บบ่ จ้า
เดี๋ยวไปกินที่บ้านมื้อนี้เดินทางเฝ้าก็เลยบ่ได้แวะมานั่งกินเนาะถ้านั่งกินกะทิ
จ้า จ้า ตำบักหุ่งก็แซ่บ
ตำบักหุ่งก็มี
<laughs>
อาหารอย่างอื่นก็มีเนาะครับเนาะ
ลาบก้อยต้มมีหมดค่ะ
โอเคครับพี่น้อง
จ้า
ถ้าพี่น้องสนใจก็มาแวะได้นะครับร้านกอไก่
จ้า
ไก่ย่างเขาสวนกวางต้นตำรับของไก่ย่างเขาสวนกวางเนาะเป็นสูตรของ
จ้า
หนึ่งเดียวของประเทศไทยคือกันครับ
จ้า
โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะให้ข้าพี่น้องไปเบิ่งอีกตามถนนนะครับจะมีไก่ย่างเป็นแถวไปจนสุดอำเภอเนาะ
ค่ะแม่น จ้าแม่น
สุดอำเภอทั้งสองฝั่งถนนสามารถจอดกินได้ทั้งสองฝั่งทาง
จ้า จ้า
สะดวกด้านไรก็จอดได้ครับพี่น้องสูตรกับไก่เคียงกันเนาะ
แม่นแม่นค่ะ
สำหรับไก่ย่างเขาสวนกวางครับขอบคุณอะไรครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม อันไก่ย่างเขาสวนกวางนี่ซื้อ
มักไผมักมัน
บ่สูตรบ่คือกันบ่
จ้ะ สูตรเดียวกันแต่ว่าเฮ็ดคนละคนเฮ็ด
โอ้บ่ได้เฮ็ดนำกันเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งอันนี้ร้านหยังครับเนี่ย
ของไผของมัน คือนักเรียนเรียนปองบ่ปองนั่นล่ะ ร้านแมวเหมียวไก่ย่าง
อันนี้ร้านเหนียวไก่ย่าง
ค่ะ
อันนี้เหนียวไก่ย่างอยู่อำเภอเขาสวนกวาง
จ้า
จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
โอ้เป็นไงครับแต่ละมือลูกค้าหลายบ่ครับ
ขายดีอยู่ค่ะร้านนี้
พี่น้องผ่านไปบ้างเขาแวะกินเนาะแวะกินไก่ย่าง
จ้า ค่ะ
เบิ้งสูตรไก่ย่างมันครับพี่น้องสูตรไก่ย่างเขาสวนกวาง เพิ่นเอาไม้หยังครับนี่เม็ดไม้หนีบมันนี่ไม้ไผ่เนาะ
ไม้ไผ่ ค่ะ
บ่แม่นไม้ว่าดันด้วย
บ่แม่นไม้ไผ่เขาสวนกวางจ้า
เอาไม้ไผ่เนาะ ไม้ไผ่ย่างอ่อนๆหมักเอง
หมักเองทำเองย่างเอง
หมักเองทำเองแต่ละคนนี่หมักเองบ่ได้ไปเอามาจากร้านเดียวกันตัว
ค่ะ บ่ค่ะ
บัตรเพื่อเขาไปกินอยู่อำเภออื่นเนี่ยบัดเนี่ย
เขาสิมีหม่องเฮ็ดอยู่
จังหวัดอื่น มีร้านเฮ็ดมันบ่เขาไปส่งบ่
แม่นจ้า
อันนั้นเขาก็เฮ็ดธุรกิจเอาส่งออกไป
ค่ะธุรกิจอีกอย่างหนึ่ง
เขาเอิ้นเป็นแฟรนไชส์เนาะเอาซื้อไปขาย
จ้า จ้า
ใส่ซื้อไปขายเขาสวนกวางแต่ว่าบ่ได้เสียเงินมันบ่เนี่ย
บ่ได้เสียเงิน
เขาขายเนี่ยเขาก็ย่างเขาก็บ่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มันบ่ได้เสียค่า
บ่ค่ะ
โอ้เขาก็บ่ได้ตั้งชื่อว่าไก่ย่างเขาสวนกวางได้มาฮอดมันบ่แต่เป็นไก่ย่างร้านนั่นร้านนี้ไปเนาะโอ้เอาเบิ่งวิธีการย่างก่อนเนาะไปเบิ่งวิธีการย่างเพิ่นก่อน
ค่ะ แม่นจ้า เฮาเพิ่นย่างสิสุกแล้วล่ะ
<laughs> เอาเตาเนี่ยนะครับย่างนี่ เตาถ่านเท่านี่
เตาถ่านนี่ล่ะ
โอ้ย่างเตาถ่านเนาะ โอ้แต่ว่ามีถังเนาะ
จ้า
มีถังย่างคือกันเบิดอยู่ โอ้ในลักษณะการย่างครับพี่น้อง
คือกันนั่นล่ะค่ะ จ้า ย่างไฟอ่อนๆ
ย่างโอ้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ก็ไม่บักใหญ่เลย โอ้ไม้ไผ่บ้านเนาะโอ้ลำใหญ่ๆเลยนี่คือเอกลักษณ์ของไก่ย่างเขาสวนกวางบ่คือหม่องอื่น
ไม้ไผ่บ้านเฮานี่ล่ะ จ้าจ้า
ไก่ย่างวิเชียรบุรีบ่ได้เสียบแนวนี่ได้มันบ่
ค่ะ
เขาคือเป็นอีกแบบหนึ่ง
เขาก็ขีบอีกอย่างหนึ่ง
คีบการคีบไก่คุยกันครับพี่น้องครับ
จ้า
อันนี้ไก่ย่างเขาสวนกวางก็คีบอีกแบบหนึ่ง
จ้า
เพราะว่าเป็นต้นตำรับเนี่ยเวลาไปกินทางอื่นว่าไก่ย่างเขาสวนกวางคนว่า
ค่ะ จ้า
ก็เลยมาฮอดหม่องเลยมาเบิ่งมัน <coughs> เป็นจังไดไก่ย่างเขาสวนกวางเนาะมาเบิ่งพี่น้อง
จ้า บ่เป็นหยัง
เอาตัวนึงนะครับแบบบ่สับด้วยครับเด้อ
จ้าตัวหนึ่งแบบบ่สับเลือกเอาบ่เอาฮ้อนๆติ
แบบบ่สับเอา ตัวจักบาทครับนี่
ตัวละ120
ราคาก็ซ้ำกันตัวละเนาะ
จ้า
ราคาซ้ำกันทุกร้านนั่นบ่
ก็บ่ซ้ำค่ะตัวน้อยตัวใหญ่
บ่แล้วตัวโอ้ตัวหน่อยตัวใหญ่คือกัน
ค่ะ จ้า
มีตัวหน่อยตัวใหญ่เอาตัวซี่อวบๆเลยเด้อครับเด้อ
จ้า ร้านใหญ่ๆก็แพง
หรือว่าหรือเอกลักษณ์อันนั้นตัวเท่าไหร่นั่น
120คือกันค่ะ
โอ้120 อ๋อห้าอย่างมันก็จะแห้งมันบ่
ก็บ่ทันได้เต็มที่ จ้าแห้งย่างโดนแห้งๆ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ตัวนี้สุกแล้วตัวนี้บ่
จ้าที่เตานี่ล่ะ
ตัวนี้สุกแล้วเนาะเอาตัวนึงครับเดี๋ยวพอสับเด้อ เอาแบบเป็นห่อเบิดใหม่นะครับ
เอาแบบห่อไปเลยเนาะ
นี่คือเอกลักษณ์
เดี๋ยวโทษเด้อสิเอากระดาษมาห่อให้
ครับครับครับผม ไก่ย่างเขาสวนกวางพี่น้องพาไม่ได้สูตรหอดมองหอดบอล พี่น้องอยากกินต้นตำรับตรงมาอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น <laughs> ห่างจากกรุงเทพจะกิโลครับนี่มึงนี่
400กว่าถึง
400 กิโล
400 500เหรอ
โอ้400-500จากกรุงเทพมาเนาะ
ขอนแก่นมันก็450
อันนี้120นะครับเนาะ
จ้า
ตัวละ120ส่วนมากก็จะตัวราคานี่เนาะ
ราคานี่ล่ะค่ะ
เอาไปพิสูจน์พี่น้อง
100ก็มี
โอ้100ก็มีตัวหน่อย
จ้า มันยังตัวน้อยมันบ่เป็นตะกิน
โอเคครับผม
จ้า
อันขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
จ้า
กับร้านเหมียวไก่ย่าง
จ้าข้างโลตัสเขาสวนกวาง
ข้างโลตัสเขาสวนกวางนะครับพี่น้องอยากมาแวะ
ค่ะจอดรถง่าย
มีหม่องจอดรถให้พร้อม
ค่ะ
ครับถ้าสนใจก็มา แวะชิมแวะกินเนาะมีนอกจากไก่ย่างแล้วก็มีอย่างอื่นนำอยู่นี่
จ้า ลาบก้อยต้มมีซูอาหารอีสานมีเบิดซุแนวค่ะ
โอ้ลาบ ผมต้มเปื่อยคือกัน ตำบักหุ่งนี่เนาะส้มตำเนาะครับนี่ละ
จ้า
มีอาหารอย่างอื่นนำเนาะนอกจากไก่ย่างแล้ว
ค่ะ
ครับพี่น้องก็อย่าลืมมาแวะครับไก่ย่างเขาสวนกวางอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
อยู่บ้านน้อยกลางนา สุขตามประสาบ้านนอก มีเรื่องราวมาเล่าบอกช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ